วันนี้จะทำอาหารอินเดียกันนะครับ Vegetable Biriyani นะครับผมหรือว่าข้าวหมกผักนั่นเองนะครับ ก็เป็นเมนูมังนะครับผมของที่ผมชอบกินมาก เวลาไปที่ร้านอาหารอินเดียนะครับ วันนี้ก็มาทำเองเลยครับ อันนี้ใช้ข้าวเป็นข้าว บาสมาตินะครับผมข้าวพันธุ์อินเดียนะครับ มันจะ เนี่ยครับ มันจะยาวๆนะครับ ผมหุงออกมาแล้วมันจะยาวๆ ก็ ผมใช้ 250 กรัมนะครับ เอาไว้กิน 2 วันเลยนะครับทำทั้งทีนะ ผมก็เติมน้ำลงไปครับ แช่ข้าวนะครับผม ประมาณ 20 นาทีนะครับ แล้วก็พอครบ 20 นาทีเราก็เอาไปล้างนะครับผม ก็จับเวลาครับ เรามาผัดผักของเราก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเนยนะครับ หรือใครจะใช้น้ำมันเนยกีก็ได้นะครับผม ครับแล้วเราก็จะใส่พวก เครื่องเทศที่เป็นของแห้งนะครับ มีนี่ครับเป็นใบกะวานนะครับผมแล้วก็อบเชยแล้วก็ดอกจันนะครับ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าพอดีในครัวผมมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ครับ ใช้ไฟไม่ต้องแรงนะครับโอเคครับ พอมันเริ่มหอมขึ้นมานะครับ เราก็ใส่ หอมจริงๆต้องเป็นหอมแดงใหญ่นะครับ หรือหอมแขกนะครับ แต่ว่าผมไม่มีนะครับ ผมใช้หอมใหญ่เลยแล้วกัน ผัดนะครับ ให้หอมใหญ่ นิ่มลงครับ ลืมใส่นะครับ พริกไทยดำครับ ครับพอหอมใหญ่เริ่ม มีขอบเกรียมๆนะครับผมเราก็ใส่ อันนี้ครับต้องมีนะครับทำอาหารอินเดียครับอาหารอิสลามหรือว่าอะไรอาหารตะวันออกกลางครับกระเทียมกับขิงนะครับผม ปั่นรวมกันนะครับ ใส่ไป1ช้อนโต๊ะนะครับผม หอมมากนะครับตอนนี้ ต่อมานะครับผมใช้เป็นผักของเรานะครับก็จะมี ดอกกระหล่ำนะครับ มีถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็แครอทนะครับใครจะเพิ่มถั่วลันเตาหรือเพิ่ม มันฝรั่งก็ได้นะครับ เราก็ผัดครับ ครับพอผักของเราผัดไปสักประมาณ2นาทีครับเราใส่โยเกิร์ตไป1ถ้วยนะครับ พริกปาปริก้าครึ่งช้อนชาครับถ้าใครชอบกินเผ็ดก็เพิ่มได้นะครับตามความชอบเลย ผงกะหรี่ครึ่งช้อนชาครับจริงๆต้องใส่เป็นผงขมิ้นนะครับแต่ว่าในผงกะหรี่เนี่ยมันก็มีขมิ้นอยู่แล้วนะครับผมไม่มีผงขมิ้นเปล่าๆก็เลยใส่เป็นผงกะหรี่แทนนะครับ ผงมาซาล่านะครับอันนี้ใส่เยอะหน่อยครับ2ช้อนชาครับ ต่อมาใส่เกลือนะครับประมาณ1ช้อนชาครับ แล้วเราก็คลุกเลยครับ พอเราได้ตามนี้นะครับ เราก็ใส่น้ำนะครับผม1ถ้วยนะครับ น้ำ1ถ้วยตวงนะครับ ใส่ไปนะครับ อันนี้ผมเอามาละลายโยเกิร์ตที่มันเกาะๆอยู่นะครับ โอเค ใส่ไปเลยนะครับ แล้วเราก็ คนนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ปิดฝานะครับผม แล้วก็ ตุ๋นไปนะครับ ให้ผักมันนิ่มนะครับ ถ้ามันน้ำมันงวดก็เติมน้ำลงไปหน่อยก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องให้แฉะอย่างนี้มากนะครับ ให้น้ำมันระเหยไปหน่อยก็ดีนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เยอะมากเดี๋ยวเวลาเราไปคลุกกับข้าวเดี๋ยวมันจะแฉะนะครับผม โอเคครับ ครบ15นาทีแล้วนะครับ โอ้เราก็มาเช็คดูนะครับ ผักเรานิ่มยังนะครับ ถ้าผักเรานิ่มแล้วชิมดูก็ใช้ได้นะครับผม เนี่ยครับ น้ำมันก็จะลดลงไปประมาณนี้นะฮะเขี่ยแล้วเห็นพื้นนะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวเรา ชิมแล้วก็เดี๋ยวปิดไฟนะครับ ถ้าปรุงเพิ่มก็ปรุงเพิ่มได้ตอนนี้นะครับ เกลือนะครับผม เพิ่มได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปหมกกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาต้มข้าวกันนะครับผม ในน้ำนะครับ ใส่ใบกระวานครับเหมือนเดิม ดอกจัน อบเชย แล้วก็ใส่ พริกไทยดำนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันไปช้อนโต๊ะหนึ่งครับ แล้วเราก็ใส่ข้าวที่เรา แช่ไว้นะครับ20 นาทีของเรานะครับ ข้าวบาสมาตินะครับ โอเค แล้วเราก็ คนหน่อยครับ แล้วเราก็จับเวลานะครับ ใช้เวลาต้ม10 นาทีนะครับผม โอเคครับ ได้แล้วนะครับ ผมจับเวลานะครับ ตอนแรกจับ10 นาทีนะครับ แต่พอชิมรู้สึกว่า ประมาณ8 นาทีก็ได้แล้วนะครับผม เราก็ <coughs> เดรนข้าวนะครับ ข้าวสวยเลยนะครับ หุงมามันจะเป็น เม็ดยาวๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ ข้าวบาสมาติของเราครับ ได้แล้วครับ ใบเดิมนะครับ เราก็ใส่ นี่ครับ ที่เราพักไว้นะครับ ใส่ไปรองก้นก่อนนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เราปิดไฟเตาเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่ข้าวลงไปครึ่งหนึ่งครับ เราก็โรย ผักชีนะครับผม ตามด้วยนี่ครับ หอมเจียวนะครับ ต่อมานะครับ ชั้น นี่ครับ ชั้นที่สองครับ เราใส่ อันนี้ของเราลงไปนะครับ ต่อมานะครับ ก็เอาข้าว ที่เหลืออยู่นะครับ ใส่ไปเลยครับ ใครจะใช้เป็น ข้าวไทยก็ได้นะครับ แต่ว่าไอเวลา เราต้มเนี่ย เราพยายามให้มันสุกสัก 80 หรือ 90% พอนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะดงมันในนี้นะครับ ดงในนี้ให้มันอบอวลอยู่ในนี้ครับ อีกประมาณสัก พักๆหนึ่งครับ คือถ้าเราไปหุงสุกเลยเนี่ย เดี๋ยวอยู่ในนี้มันจะ เละนะครับผม ผักชีนะครับ ใส่รากด้วย ใส่ให้หมด เดี๋ยวผมเหลือไว้โรยหน้าหน่อยนึงนะครับ จริงๆ ถ้าครบมันต้องมีสะระแหน่ด้วยนะครับ แต่ว่า ไม่มีนะครับ ขี้เกียจซื้อด้วยนะฮะ ซื้อแล้วใช้ไม่หมดนะครับ เราก็โรยเนี่ยครับ หอมเจียวของเราครับ ทั่วๆ เก็บไว้โรยหน้าหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ แล้วเราก็จะมีนี่ครับ เป็นน้ำแช่ saffron นะครับผม คือถ้าไม่มีเนี่ยใช้เป็น น้ำมันดอกคำฝอยก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยก็ข้ามไปก็ได้ครับ อันนี้มันทำให้สีสวยแล้วก็เพิ่มกลิ่นนิดนิดนิดหน่อยเองนะครับผมไม่มีปัญหานะครับ เราก็ตักแล้วก็ราดไปเลยครับ นี่ครับ มันก็จะเหลืองขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โรยผงมาซาล่าอีกเล็กน้อยนะครับ โอ้หอมมากนะครับมาซาล่านี่ ใครที่คิดว่าอาหารอินเดียกินยากนะครับ เราลองกินดูนะครับ ลองทำดูนะครับทำอาจจะแบบว่าหลายขั้นตอนหน่อย แต่ว่า ทำครั้งหนึ่งเนี้ยมันกินได้ประมาณ2-3วันนะครับ แช่ตู้เย็นไว้เอามาอุ่นก็ยังอร่อยนะครับ มันคล้ายๆข้าวแกงไทยครับ อุ่นก็ยังอร่อยอยู่ครับ โอเคครับ ได้ตามนี้เราปิดฝาเลยครับ แล้วเราก็เปิดไฟ อ่อนนะครับ ผมไปประมาณ10นาทีนะครับ ให้ข้างล่าง เครื่องเทศเนี่ยมันระอุอบอวนขึ้นมานะครับ แล้วก็ มันจะทำให้ข้าวของเราเนี่ยหอมมากๆนะครับ เดี๋ยวก่อนกินเราก็จะคลุกคลุกคลุกนะครับ ให้ซอสมัน เคลือบข้าวนะครับ โอเค ถึงเวลาแล้วนะครับ ผ่านไป10นาทีแล้วนะครับ นี่ หอมมาก แล้วก็ปิดไฟครับผม คนซะหน่อยนะครับผม พอเราคนในหม้อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นมาใส่จานครับ คนตอนคนเบาๆมือนิดนึงนะครับ เดี๋ยวข้าวมันจะหักหมดนะครับ แล้วเราก็โรยผักชีครับ ตามด้วยหอมเจียวนะครับผม ชอบมากใส่มากได้เลยครับ อร่อยครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ Vegetable Biriyani นะครับ ข้าวหมกผักของผมนะครับโหทำก็มันก็หลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับ แต่ก็ถ้าอดทนนะครับทำก็จะได้อร่อยนะครับ แบบต้นตำรับเลยนะครับ ผมก็จริงๆอันนี้นะครับ รสมันจะ หอมอะครับ คือมันเน้นหอมกลิ่น มันอาหารอินเดียนะครับ มันอร่อยเพราะกลิ่นนะครับ ถ้าขาดกลิ่นอะไรไปสักกลิ่นหนึ่งเนี่ย จะไม่ถึงนะครับ ต้องใส่เครื่องเทศให้ถึงนะครับ ก็บอกหมดแล้วนะครับว่าทำยังไงนะครับ ลองมาทำตามกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆนะครับ ซีรีส์นี้นะครับ ก็จะทำอาหารอินเดียให้ดูกันนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากติดตามนะครับ ตามดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ